สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมออมซับอุลตร้าคิวทูครับ วันนี้ครับเราก็จะมาพูดคุยโดยสรุปสำหรับอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ภาคหนึ่งถึงภาคสามนะครับ ว่าภาคหนึ่งถึงภาคสามเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มมาด้วยภาคหนึ่งของเรานะครับผมสำหรับอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ภาคหนึ่งนั่นเองนะครับผมโดยเนื้อเรื่องของอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ในภาคนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องของอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์นั่นเองครับซึ่งเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยโดยดาร์ครูคิเอลและเอเทกานั่นเองครับซึ่งเขาเนี่ยโดนอุลตร้าแมนอาโร่เนี่ยจัดการไปแล้วนะครับโดยการร่วมมือกับห้าพี่น้องอุลตร้าและทำการรวมร่างกันนะครับผมซึ่งเขากลับมาแล้วเขาก็ไปทำการ ลักพาตัวอุลตร้าวูแมนกีโจนะครับซึ่งอุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยไปช่วยแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้โดนจับหายไปในความมืดทั้งคู่เลยนะครับซึ่งพี่น้องของเขาเนี่ยก็ต้องไปช่วยร่างอุลตร้าแมนรอสโซและอุลตร้าแมนบูแน่นอนว่าเขาต้องไปช่วยนะครับแต่ทว่าเขาไปเผชิญหน้ากับเอเดก้าซึ่งอุลตร้าแมนอาโร่ให้อุลตร้าแมนรีบูทเนี่ยมาช่วยนะครับเขาก็ช่วยปาหนีได้ทันนะครับซึ่งอุลตร้าแมนออฟเนี่ยก็ได้ไปเดินดูดาวบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยดาวโอฟุตตี้เนี่ยเขาก็ไปเดินดูแต่ว่าเจอเราดาร์คอุลตร้าแมนเอ็กและดาร์คอุลตร้าแมนจีดเนี่ยมาเข้าทำการต่อสู้ซึ่งอุลตร้าแมนวิกตอรี่เนี่ยได้มาช่วยไว้นะครับส่วนทางด้านอุลตร้าแมนกิงกะเนี่ยก็ได้ไปช่วยอุลตร้าแมนเอ็กและอุลตร้าแมนจีดนั่นเองนะครับผมต่อมาครับอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์เนี่ยได้ล่อลวงเหล่านิวเจเนเรชั่นของเราเนี่ยไปที่ดาวเทเนบิสนั่นเองนะครับซึ่งก็ได้พบกับตัวก๊อปปี้ของอุลตร้าแมนออฟอุลตร้าแมนเอ็กและอุลตร้าแมนจีดนะครับพวกเขาได้ทำการต่อสู้กันและทำการใช้พลังของอุลตร้าแมนซีโร่นะครับและซีโร่ก็ได้ร่างใหม่อีกแล้วนะครับเป็นร่างย้อมแมวนั่นเองนะครับซึ่งนั่นก็คือซีโร่บิยอนมีสีออร่าสีทองนั่นเองนะครับทุกคนเนี่ยก็ทำการกระทืบอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์และอุลตร้าแมนอาโร่เนี่ยก็ได้ให้พลังกับกินกะอีกครั้งนะครับเป็นกินกะสโตเรียมและใช้พลังไดนาไมต์นิวเจเนเรชั่นเนี่ยจัดการอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ไปลงได้นะครับผมซึ่งอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ก็แน่นอนครับกลายเป็นโกโก้คันในภาคนี้นั่นเองครับต่อมาครับอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ภาคสองนะครับซึ่งตัวร้ายหลักในภาคนี้ก็คือแอบสูททาทารัสนั่นเองนะครับผมโดยเนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับก็จะเล่าเป็นองค์นะครับองค์ใครองค์มันครับมาเริ่มด้วยอุลตร้าแมนรีวูดนะครับซึ่งเป็นเนื้อเรื่องก่อนที่เขาเนี่ยจะมาเป็นหน่วย Galaxy Rescue Force นั่นเองนะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยเขากับอุลตร้าแมนแม็กเนี่ยไปดวงดาวดวงหนึ่งนะครับจะไปสืบอะไรบางอย่างว่ามีอะไรผิดปกติไหม เขาเนี่ยได้ไปเจอไข่มากะโอโรจินะครับกับมนุษย์ดาวซาลันนั่นเองครับพวกเขาเนี่ยได้ทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับแต่ทว่าอุลตร้าแมนแม็กของเราเนี่ยก็ได้โดนพิษของมากะโอโรจินะครับเขาเลยสั่งให้อุลตร้าแมนรีวูดเนี่ยถอยไปตั้งหลักก่อนนั่นเองครับซึ่งอุลตร้าแมนรีวูดก็ถอยไปนะครับและให้อุลตร้าแมนฮิคาริกับโซระเนี่ยทำการทำยานะครับ เอาไปฉีดให้อุลตร้าแมนแม็กนั่นเองให้เขาเนี่ยหายติดเชื้อซะนะครับเขาเป็นโควิดไม่ใช่แล้วต่อมาครับอุลตร้าแมนรีวูดเนี่ยก็ได้ไปฝึกฝนวิชากับอุลตร้าแมนพาวเวิร์ดและอุลตร้าแมนเกตนะครับและเขาเนี่ยก็ได้พลังใหม่มาและแล้วเนี่ยเขาก็ได้เอาวัคซีนเนี่ยไปฉีดให้กับอุลตร้าแมนแม็กนะครับซึ่งเขาเนี่ยต่อสู้กันอย่างดุเดือดและตามมาด้วยอุลตร้าแมนนีออสนะครับที่เอาพลังมาให้อุลตร้าแมนแม็กเหมือนกันนะครับพวกเขาทำการต่อสู้และสามารถกำจัดมากะโอโรจิได้นะครับส่วนมนุษย์ดาวสรันเนี่ยก็โดนทาทารัสเนี่ยทำการเชือดคอและเดินออกไปอย่างเท่ๆนะครับไปทางด้านอุลตร้าแมนเอ็กตี้นะครับซึ่งอุลตร้าแมนเอ็กตี้นะครับเขาถูกโจมตีโดยโลโกไซนั่นเองนะครับที่ดาวคานอนนั่นเองเขาเลยเนี่ยจัดทีมตามล่านะครับผมโดยมีอุลตร้าแมนนีออสและอุลตร้าเซเว่นทูวันนะครับและแล้วเขาก็ไปเจอกับอุลตร้าแมนคอสมอสและอุลตร้าแมนจัสติสนั่นเองนะครับทำการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนะครับแต่ถ้าว่ามาแล้วครับแอบสูลูเทียนแอบสูลูทาทารัสได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วครับและทำการปล่อยลำแสงใส่นะครับแต่ทว่าอุลตร้าแมนคอสมอสและอุลตร้าแมนจัสติสเนี่ยได้ทำการรวมร่างเป็นอุลตร้าแมนเลเจนด์ยิงลำแสงใส่ทาทารัสเนี่ยก็เลยต้องรีบหนีนะครับเพราะเขากลัวอุลตร้าแมนเลเจนด์เนี่ยกำจัดเขาเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไม่ได้มีบทต่อไปนั่นเองครับเขาเลยหนีกลับไปก่อนนั่นเองนะครับผมจากนั้นครับทาทารัสเนี่ยได้ทำการย้อนเวลานะครับผมไปเอาอุลตร้าแมนเบเรียลกับอุลตร้าแมนโทเลเกียเนี่ยอีกจักรวาลหนึ่งนะครับมานะครับซึ่งพี่น้องอุลตร้าเนี่ยก็ตกใจโดยเฉพาะอุลตร้าแมนอาโร่และโซฟี่นะครับซึ่งโซฟี่ตกใจเมื่อเห็นเบเรียลแน่นอนครับทาโร่ก็ตกใจเหมือนกันและเขาเนี่ยก็ได้โดนเบเรียลและโอเลเกียเนี่ยกระทืบอย่างดุเดือดแต่ทว่ามานะครับอุลตร้าแมนซีโร่เข้ามาแล้วแต่ทว่าเขาเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้จากนั้นเนี่ยอารัสก็พาสองอุลตร้าแมนเนี่ยกลับไปที่เดอะคิงดอมนั่นเองนะครับผมไปทางด้านไทสคอร์สมั่งนะครับซึ่งอุลตร้าแมนไทกะอุลตร้าแมนฟูมะและไททัสเนี่ยระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังฝึกกันอยู่นะครับแต่ก็อยู่ดีๆก็มีผู้คุมเซ็กตอนนะครับปรากฏตัวขึ้นนะครับและโจมตีพวกอุลตร้าแมนไทกะเนี่ยและเขาก็ทำการต่อสู้กันนะครับซึ่งดูเหมือนเขาจะแพ้แล้วนะครับก็ได้มีความช่วยเหลือกับจากอุลตร้าแมนรีวูดกับ อันโดรเมรอสนะครับได้ทำการมาช่วยเหลือเขานั่นเองนะครับทางด้านอุลตร้าแมนซีโร่นะครับเขาเนี่ยก็ได้รับคำสั่งพิเศษจากเจ้าพ่ออุลตร้าเนี่ยทำการรวมทีมนะครับผมเพื่อไปกำจัดแอบโซลูททาทารัสครับแน่นอนว่าลูกศิษย์ของเขาเนี่ยอย่างอุลตร้าแมนเซตเนี่ยก็ต้องตามมานะครับผมพร้อมกับรุ่นพี่ที่ไว้ใจนั่นก็คืออุลตร้าแมนเบบี้อูดเนี่ยเขาก็ได้ทำการมาด้วยนะครับและทำการต่อสู้กับทาทารัสนะครับผมซึ่งไม่สามารถสู้ทาทารัสได้ทาทารัสได้ทำการลักพาตัวองค์หญิงยูเลียนไปนะครับซึ่งอุลตร้าแมนซีโร่ไม่ยอมครับแปลงร่างเป็น Ultimate Shining นะครับผมและทำการปล่อยลำแสงนะครับผมแต่ถ้าว่าเขาก็สู้ไม่ได้ทำให้ปลิวออกมาอายลูกศิษย์เลยนะครับผมหลังจากนั้นครับอุลตร้าแมนฮิคาริครับได้ติดต่อมานะครับบอกว่ามีสัตว์ประหลาดขโมยเหรียญเมดัลและเซตไลเซอร์ไปนะครับผมซึ่งอุลตร้าแมนแซดเนี่ยขออาสานะครับซึ่งอุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยเขาก็ต้องตามไปด้วยนะครับซึ่งอุลตร้ากาแล็คซี่ไฟท์ภาคสองนี่นะครับก็เป็นเนื้อเรื่องก่อนอุลตร้าแมนแซดนั่นเองนะครับผมและ end credit ก็เผยอุลตร้าแมนปริศนานะครับนั่นก็คืออุลตร้าแมนเรกูรอสนะครับซึ่งเขาเนี่ยรู้จักกับแอสตาและเลโอด้วยนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยเป็นหมัดคอสโมกันด้วยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ถูกขังอยู่ในภาคสามเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ได้ทำการไปช่วยนะครับผมซึ่งเป็นการปรากฏตัวของแอสโซลูเทียนคนใหม่สองคนนะครับแอสโซลูเทียนดิโอโบโรนะครับและแอบโซลูทไททันนั่นเองนะครับเขาเนี่ยปรากฏตัวในเรื่องนี้นะครับผมในภาคสามกันด้วยซึ่งเนื้อเรื่องในภาคสามเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับแค่ไปช่วยองค์หญิงยูเรียนนะครับผมและพวกเขาเนี่ยช่วยสำเร็จนะครับและกูเรกูรอสกับซีโร่ก็มีการปะมือกันนิดหน่อยนะครับผมและซีโร่ก็บอกว่าฝีมือนายเนี่ยแข็งแกร่งกันซะเหลือเกินนะครับซึ่งอุลตร้ากาแล็คซี่ไฟท์ภาคสามเองนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องก่อนตอนที่สิบสี่ของอุลตร้าแมนทิกเกอร์นั่นเองครับที่เดียโบโรเนี่ยไปให้อุลตร้าแมนทิกเกอร์เนี่ยจัดการนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยโดนอุลตร้าแมนคิงนะครับทำการใส่พลังใส่นะครับผมตอนที่เขาเนี่ยไปอยู่ที่ดาวน้ำแข็งและทำการต่อสู้กับอุลตร้าแมนทั้งหลายนะครับผมอย่างดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยโดยสรุปของอุลตร้ากาแล็คซี่ไฟท์ภาค หนึ่งถึงสาม นะครับคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ